วันนี้มาเกรียน
เพราะว่าแพนด้าไปแล้วแน่เลย
เออเออแพนด้าออกมาแล้วมั้ง
ไอ้ไอ้จ๊อบมาทำไม
มาทำไมเอาเอามันออกไป
เฮ้ยใครวะ มาปั่นที
ไม่ เอาเอาไอ้จ๊อบอย่าเอามาไอ้ไอ้ยิ่งกว่าเดิมอีกวันเมื่อกี้นี้ไอ้แจ๊ด
โอ้โห
แจ๊ดมา
โอ้ตัวตัวตัว
เตะเตะ
แล้วเราแล้วเราจะเกรียนยังไง
เตะนี่เตะเลย มาทำไม
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย
เอาจริงเหรอ
ไปเหรอ
เอ้ยลุมอ้าว
เอา
เอ้ยหมามาแทนเออ
เอ้ย มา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 หน้าใหม่มาหน้าใหม่เอ้ยแกถ่ายคลิปยังอ่ะ
ถ่ายอยู่
เอ้ยมีนส่งเสียงดัง ๆ ดิ
เหรอเหรอเหรอ
ให้มันเข้าคลิปหน่อย
มาเกรียนด่านนี้ใครโดนฉามถึงตายกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่มันเป็นด่านพีพีใหม่ชื่อด่านพีพีว่าใครซวยโดน
เออเออแล้วกะรอโอเค รอมันบ่นไป โอ้แหลกแหลกนิดนิดๆเปิดคลิปแล้ว
โอ้ไม่แหละ
ก็คนถ่ายแล้วแหลก
คอมกาก
มันด่านโอ้เอามาเริ่มก่อน โอ้ยหมาหมาหมาใบสันกันต่างหากโอ้โห ตาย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 มึงตายตายไอ้มีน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 โอ้โหจะเกรียนเขาโดนฆ่าตายเฉยเลย
อะไรเนี่ย
ลุมแม่งไงอ่ะ
โดนชามเมื่อไหร่มึงโดนแน่
มึงด่าอ่อนใช่ไหมไอ้มีนไอ้มีนเล่นมันเลย
เล่นเลย
เล่นมันไม่ใช่เล่นกู
เอ้ยอย่า เลย
อย่าหันมาอย่าหันมาทางนี้
ตามหมดพอดี
ชาหมดไปดิหมาทำไมกับกูล่ะเอามันเลยมินอืมหมดก่อน
ทันละ
ไม่ได้ชาร์จไว้อะเสียดายว่ะ
เออเออ
ขอแดงก็ไม่มี
ขอแดงก็ไม่มี
ถามแพนด้าแล้วสกายเปล่า
แพนด้ามันโป๊กไม่ใช่เหรอ
เออโฟงนี่หว่า เอาลึก
คนละคนละคนละคน เอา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 ปังเอาปังหายไปละ อยู่ห่างๆไอ้มีนไว้ดีกว่า ให้นี่อันตราย
ชาร์จอีกรอบนึง
มันชาร์จรอละ เอาอย่างเงียบกันอย่างเงียบกัน
เงียบไร
อยู่ในช่วงอึมครึมครับทำสมาธิ
เราต้องคอยสอดส่องเราโดนแล้วไงล่ะ
แกะแกะไม่เล่น แกะไม่เล่น เอ้ย
วายไม่ทัน
แต่หมามันเล่น
โฟกโฟกโฟกจะทำอะไรอ่ะโฟกไก่มากโฟกไก่มาก
ตะกี้แกะกันโดดเอ้ยอ้าวอ้าวกูหมาหมาเอามา
ไหนไหนอยู่ไหน
ไม่ใช่กู โดนเฉือดิ
โดนสองสองรอบแล้ว
โอ้โอ้ ไอมีนไอมีน
จ๋า
วิ่ง
เจังไวอะ
โอ้ยน่ากลัวก็โดนอีกแหละโฟกโฟกรับน้อง ไอ้มีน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 โอ้โห
เอสมอลเล่อีกแล้ว
โฟก
โป๊กกวนตีนอ่ะ
สรุปไม่ได้เกรียนใครแต่เกรียนกันเองทั้งนั้นไอ้ไอ้ดูตัวเองด้วย
ไม่เห็นหมาเมื่อกี้อะ
หมาตะกี้โดนไปถักถากโดนเขาฟันไปถักถากเลยรอด
ตายไม่ตายอะ
มันวิ่งหนีก่อนอะเกรียนอย่างเนี้ยแหละ